แฟนคลับจีนบางส่วนโวยวาย หลังรู้ข่าวนนกุลประกาศว่าจีบแอฟทักษอร และคุยกับแอฟเพียงคนเดียว ทำเอาฟินและใจฟูกันทั่วหน้าค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นนกุลชานนท์นักแสดงคนดัง ได้ยอมรับแล้วว่า ตอนนี้กำลังจีบแอฟทักษอร และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วย จนหลายคนถึงกับฟินแก้มแตกค่ะ และยอมรับถึงความเป็นสุภาพบุรุษของนนกุลที่ให้เกียรติแอฟมากจริงๆ เรื่องนี้ก็นำมาซึ่งความยินดีกันทั่วหน้า ที่ในที่สุดสาวแอฟที่หัวใจว่างมานาน ก็มีคนข้างกายที่น่ารักและช่วย support ได้เป็นอย่างดี พร้อมกับที่มีคนเข้าไปโพสต์แซวแสดงความยินดีกับนนกุลมากมายเช่นกันค่ะ แต่ก็ยังมีคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับชาวจีน ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่นนกุลทำวันนี้เลยจริงๆ จนต้องมีคนเข้าไปคอมเมนต์ตอบช่วย โดยบอกว่ารู้จักความรักสิแล้วคุณจะเข้าใจ หรืออีกคอมเมนต์ที่ว่าแค่เพราะว่าแอฟอายุมากกว่าเนี่ยเหรอ ฉันขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังมีแฟนคลับจีนบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเคารพการตัดสินใจของนนกุล และขอให้นนกุลเจอแต่เรื่องดีๆ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นกำลังใจให้นนกุลเสมอ และอีกคอมเมนต์ที่บอกว่าแอฟเป็นไอดอลที่คนจีนรู้จักมาตั้งแต่เด็ก คนจีนมองว่าแอฟคือหนึ่งในนักแสดงที่สวยที่สุดของไทย บทบาทของแอฟในเรื่องวนิดายังคงเป็นบทบาทที่มีชื่อเสียงที่สุดในจีน ก่อนหน้านี้แอฟก็ดังในจีน ละครได้รับความนิยม ยินดีด้วยกับทั้งสองคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ